โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมซิงยินดีต้อนรับกันเข้าสู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครยามาดะฮานะทาโร่นะผม เป็นชุด เอ่อ ชุดอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เขาเป็นสายสีแดงนะผม ตัวยามาดะฮานะทาโร่ร่างนี้นะ ซึ่ง ชุดของเขาน่าจะเป็นชุดในชุดเทศกาล เออ ชุดแบบ ไหว้พระขอพรอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับชุดนี้ของเขานะผม ของยามาดะฮานะทาโร่ร่างนี้นะ ซึ่งผมก็เพิ่งได้เขามาได้ไม่นานนี้แหละนะผม ในตู้ใดสักตู้หนึ่งที่ผมไปสุ่ม สุ่มมาแล้วมันเกลือนะผม แต่นั้นได้ยามาดะฮานะทาโร่ตัวนี้มาแทนนะครับผมสำหรับ ร่างนี้นะ โอเค เรามาดูทางด้านการโจมตีปกติของเขาก่อนเนาะว่า โจมตีเป็นแบบไหนนะผม โอ้โห เป็นสายระยะใกล้นะ เออ โจมตีระยะใกล้นะผม ดูดิ โอ้โห ดูท่าตีนะครับ อย่างกากนะครับ แต่มันจะกากเหมือนท่าตีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเกมเพลย์นะว่ามันจะกากหรือเปล่านะครับ มันจะแรงหรือเปล่า แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะแรงนะ เพราะผมใส่เป็น เอช พี มาแปดร้อยเลยเนี่ย เออ ก็ถือว่าเกือบพันอ่ะ ก็เยอะอยู่ สำหรับฮานยามาดะฮานะทาโร่ร่างนี้เขาเป็นผู้สังหาร อารันคานะผม ตีอารันคาได้แรงขึ้น เออ ก็ดีนะ สังหารอารันคา เพราะอารันคามันก็เยอะนะครับผม ถ้าไม่ตายก็เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ชื่อถ้าไม่ตายก็คือผลลัพธ์จากการไปไหว้พระขอพรนะผม <laughs> แบบ ถ้าไม่ตายแม่งโคตร ผมบอกเลยว่ามันก็ดูน่ารักดีนะครับ สำหรับยามาดะฮานะทาโร่นะ เห็นเขาบอกเร็วๆเร็วๆนี้จะมีตู้กาชา ตู้กาชาของ พวก สาวๆบิกินี่ในเกม Bleach มานะผมเออ ผมเตรียมเตรียมเก็บเพชรไว้สุ่มเลยนะ เพราะว่าผมแบบขาดมากนะ ขาดแคลนแบบ สาวๆชุดบิกินี่ว่ายน้ำเออ ในเกมนี้ผมขาดเยอะเลย ยังไม่มีสักตัวพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย มี มีตัวหนึ่งนี่หว่า มีชูคาคุนะผม เออ ที่ผมรีวิวไป เอ้ย คูคาคุผมพูดผิดนะ โอเค เรามาดู เออ skill เออ เขาเป็นสายสีแดงนะผม สายสีแดงโจมตีสายสี สายสี สีเขียว เออ ถ้าจำไม่ผิด โจมสีแดงโจมตีสายสีเขียวนะผม สำหรับคุณลักษณะโซของเขาเนี่ย ก็จะเป็นลดคูทาย เอ้ย ลดความเสียหายที่ได้รับนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมขออภัยด้วยนะที่แบบพูดติดๆขัดๆหน่อยคลิปนี้ นะผม เออ โอเค เรามาดู อุปกรณ์ก่อนเลยแล้วกัน อุปกรณ์ที่ผมใช้ <laughs> ทุยใช้อะไรใช้นะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ย ก็จะเป็นเครื่องประดับสีแดงนะผม สีแดงหมดเลยนะ เนี่ย หมวกล่าสัตว์นะผม ก็คุณสมบัติแรกของมัน คุณสมบัติทุย คุณสมบัติดั้งเดิมของมันเนี่ย ก็จะเป็นพลังโจมตีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังกดดันวิญญาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็คุณสมบัติที่สองก็จะเป็นพลังกดดันวิญญาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอันที่สองเนี่ยผมใส่เป็นไม้เท้ากระดูกมังกร ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นบวก สิบห้า เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เป็นพลังกดดันวิญญาณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนอันสุดท้าย อันสุดท้ายผมใส่เป็น เอ่อ ชัปปี้เป็ดนะ เออ ใส่แท่งอนุวิญญาณเทียมอันเนี้ยนะ ทำให้คิดคอเป็นศูนย์และพลังกดดันวิญญาณ กับพลังกายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็คุณสมบัติที่สองเขาก็จะเป็นพลังกดดันวิญญาณ ยี่สิบ อย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปนะ ผมอยากได้ ผมว่าผมอยากได้เป็นพลังกดดันวิญญาณแบบ สามสิบ คือสูงสุดละ เอาจริงสูงสุดคือ สี่สิบ นะ แต่ถ้าหาได้ สามสิบ ทั้งทั้งสามแบบ ทั้งสามช่องเนี่ย คือจะดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค สำหรับลิงก์ผมใส่เป็นยูกิโอ ยูกิโอเนี่ยเขาสามารถลดคูณท้ายได้โจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากที่สุดแล้ว สำหรับอันที่สองผมใส่เป็นอูคิออร่านะ ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สีแดงนะผม ตัวสุดท้ายก็คืออูริฮิเมะ สีแดงใส่เป็นลดคูณท้าย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เราดู ability และเกเขาเรียกอะไรนะ คุณสมบัติและท่าโจมตีนะผม กับ ability ของเขา ก็ฮายามะดะฮานะทาโร่ร่างนี้เขาเป็นสายสกิลสีแดง ก็โจมตีระยะใกล้ เพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม มีเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าผมใส่ ใส่ เออเขาเรียกอะไร เทนชินไตสีแดงมาเนี่ย น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นเลย แต่ผมไม่ได้ใส่มา ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลดคูไทยท่าโจมตีแรงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีเพิ่มขอบเขตท่าโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวกอีกหนึ่ง จำนวนหลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่ง อันนี้คือมีดิกคืออะไรผมไม่รู้อะ เห็นบางตัวก็มีนะ แต่ผมไม่รู้มันคืออะไร มีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมใส่เลย เพิ่มพลังกายอีก ยี่สิบ อันนี้ก็คือไอเทมที่เราใส่นะ อันนี้เพิ่มพลังกุณวิญญาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอเทมผมสีแดงผมหาได้ค่อนข้างเยอะนะพลังกุณวิญญาณ ส่วนสีอื่นผม หาไม่ค่อยได้อะเอาจริงผมเมื่อวานผมก็ไลฟ์ไลฟ์ไปแล้วไง คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะที่ผมสุ่ม สุ่มเออเขาเรียกอะไร ไอที่มันเป็นผู้กันอะ มีสี่สิบอันผมสุ่มไม่ได้สักอันเลย เออ มันก็เสียดายจังไม่ได้เลย เสียไปตั้งสี่สิบอัน
今年は何事も
นี่ก็คือรูป
いいんですけど。
รูปของเขานะผม รูปเออเขาเรียกอะไรรูป art นะรูป art ของยามาดะฮานะทาโร่ เออ อันนี้ครับก็คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆของเขานะ ตอนเสี่ยงเซียมซีปีใหม่ครับจับได้คำทำนายโชคดีมากนะผม แล้วยังได้รับลูกศรปราบปีศาจ มาอีกด้วยนะ แต่ขอพรให้ปีนี้สงบสุขไม่ทันไรก็ดันล้ม แถมยัง แถมยังต้อง เป็นพิธีกรงานเลี้ยงปีใหม่ ของ สิบสาม หน่วยพิทักษ์อีกนะผม สำหรับยามาดะฮานะทาโร่นะ เออ เนี่ยรูปก็ ดูดู ก็ดูพอดูได้นะผมสำหรับยามาดะฮานะทาโร่ ก็พอดูได้นะ ไม่ได้แย่ แต่ก็แค่พอดูได้อะเออ ครับ โอเคนะ งั้นก็มาอีเวนต์กัน ผมจะเอายามาดะฮานะทาโร่ไปลงใน ขอเอาไปลงใน quest ดีกว่าเอ้เขาเรียกอะไรดันเก็บแต้มนะผม เอายามาดะฮานะทาโร่ไปลงเก็บแต้มแล้วกัน สีเขียวดิ เอ๊ะ เออศัตรูเป็นสีเขียว เพราะยามาดะฮานะทาโร่เป็นสายสีแดงปะ สีแดงดิ นะผมเออสีแดง partner ไม่ต้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่กดผิดกดผิดโอเคไปเลยนะ ผมไม่ ผมจะไม่ให้เขาเอาเขาไปลงในด่านน้ำหอมนะผมคิดว่าไม่น่าไหวอะ เอามาลงดันเก็บแต้มแล้วกัน น่าจะน่าจะได้ สำหรับยามาดะฮานะทาโร่ ร่างนี้นะ ผมก็มีเขาแค่ร่างเดียวในร่างนี้แหละร่างเดียวเลยเออ คิดว่าน่าจะไหวอยู่ มาดูท่าโจมตีแบบท่าโจมตีปกติเขาก่อนโอ้โหเคลื่อนที่โคตรเร็วครับดูดู ดูการกิ้งนะการแบบคนอื่นเขา warp กันไอ้นี่มันกิ้งนะเออกิ้งกิ้งสอง step เราดูท่าตีธรรมดากันก่อน โอ้ไม่มียกเลิกการศัตรูไอ้เหี้ยกาก เออนั่นแหละดู โซเด ดูท่าแรกกันนะ โอ้พุ่งแบบพุ่งลงหน้าทิ่มเลยวะนะเมื่อกี้ดูดิ เอาจริงๆนะ character มันคล้ายๆในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ <coughs> คล้ายๆเซนเอเซนอิสึนะผมเออคล้ายๆกัน ดูท่าแรกอีกทีนึง พุ่งล้มหน้าทิ่มนะ ดูท่าสอง โหท่าสองแบบยืนเตายืนแบบ ยืนแบบสะบัดสะบัดนะ อืม โอ้โอ้เหี้ยจะตายละโอ้ท่าสามว่า ผมว่าท่าสามดีสุดแล้ว เออ เฮ้ยดีกว่าท่าสองมันมันมันแบบเพิ่มเลือดดีมากนะผมเกือบตายแต่เพิ่มเลือดได้ ไม่เป็นไร เฮ้ยท่าสามมันรวบแล้วก็ทำ damage ทำ damage ที่สุดท้ายด้วยนะ ก็ถือว่าดีกว่า มันก็คล้ายๆกับป้าอุโนะนะนะเออแต่ว่าป้าแกมัน skill สองไง skill สองนะโอ๊ยเหี้ยเออแช่แข็งเฮ้ยเกือบตายเหี้ย เออแต่คือสงสัยเคลื่อนที่เร็วมามันก็เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเยอะเลยนั่นเนี่ย ผมมารีวิวมารีวิวตัวไม่ได้ป่ะเนี่ย แต่มันก็เป็นเออ โอเค ยังไปได้อยู่มั้ง skill โคตรตลกเลย แต่ละ skill มันเนี่ยนะ แต่ดีเขายังมีเพิ่มเลือดอะ ไม่งั้นก็แย่นะถ้าไม่มีเพิ่มเลือด โอ้ไม่ติดต้นนี่ นี่ผมใส่เป็น โมเอะด้วยเนี่ย อุตส่าห์ใส่เป็น เอส พี นะ เอส พี แบบสูงอยู่นะแต่ว่า มัน skill มันเข้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงไม่เข้าไม่แรง เพราะว่าดันเก็บแต้มเนี่ยมันเลเวลมันร้อยห้าสิบเนาะสูงกว่า ในน้ำในด่านน้ำหอมอีก ไอ้ด่านพวกน้ำหอมมันร้อยยี่สิบเอง อันนี้รอไปร้อยห้าสิบ ถึงว่าตีไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะตาย ทั้งที่ item ก็แรงอยู่ แต่ก็ไปได้ครับไปได้อยู่ หิวเลือดนี่เลือดกูเต็มแล้วนะ โอ้ โอเคถึงวอลละ เราดูความแรงถ้าไม่ตายดิ ว่าจะแรงขนาดไหน น่าจะถึงสองทีเลยมั้ง ถ้าทำไมกัน โดนหมูไล่นะผม เออ ปัดเป่า ปัดเป่าเลยวะ ปัดเป่า ปึ๊บ ระวังท่าไม่ตายโอ้โดนติดช็อตเลยเฮีย เฮ้ยไม่ยังไม่ได้ เออเหือเหือ ลวงเลยอ๋อยังมีคืนชีพฟรีมามา คราวนี้แหละ คราวนี้แหละทีเดียวมึงน่าจะตายนะ ค่อยชอบ เออ โดนหมูไล่ควิดครับ หมูของไอ้นั่นนี่หมูของไอ้ ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้ของไอ้ฮานั่นแหละนะผม เฮ้ยแต้มผมครบสามล้านละโอเค โอ้เย่เบบี้ แต้มครบสามล้านแล้ว เราเข้าไปลงในด่านเนื้อเรื่องหน่อยแล้วกันเนื้อเรื่องแบบธรรมดา เก็บเพชร ด่านละห้าห้าเพชรนะ เนี่ยเอาจริงผมยังไม่ได้สุ่มตู้กาชาพันปีเลยนะเออ <laughs> แหมฟาร์มตัวละครไว้ ผมยังไม่ได้เอาเพชรมันเลยตัวละครที่ผมฟาร์มไว้ สามสี่ห้าตัวสี่ห้าตัวนะผม ก็เยอะอยู่ เอาเจอถึงบอสแล้วเหรอวะอ๋อ ขอ เออนั่นแหละ ถ้าไม่ตายแต่แต่ละตัวในเกมนี้มันหลากหลายดีผมชอบเออมันไม่ไม่จำเจดีอะ เอาจริงอะผมเล่นเกมยากๆมาเยอะแล้ว ที่ผมชอบเล่นเกมนี้เพราะมันแบบไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากเกินไป เล่นง่ายผมเล่นเกมยากๆมาเยอะแล้ว เกมพวกเซคิโร่อย่างเงี้ยเขาเก็บถ้วยจนครบอะเออ การเก็บถ้วยเกมใดเกมหนึ่งให้ครบมันยากนะครับผม กว่าเราจะครบแต่ละแต่ละเกมนะ เออ เฮ้ย ถึงไหนแล้วเลือกภาคโอเคเราต้องเลือกภาคนะ โหมด hard นะผม นะ นอนถึงในเรื่องที่โชชิโร่นะ ในเรื่องของภาคเอ่อ ภาค The Movie นะผมถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้เลย มันแบบนานแล้วแหละออกมันออกมาตั้งโคตรจะนานแล้ว ภาค The Movie ของเรื่องเกมเนี่ย ไอ้การ์ตูนเรื่องเนี้ยนะผม ท่าหนึ่งพุ่งไปชนแสบสะดุดล้มหน้าทิ่ม ท่าสองเป็นการปัดเป่าความชั่วร้าย ท่าท่าแรกอีกที เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายเออเนี่ยแหละอย่าเพิ่งตายนะดีนะไม่ถึง skill แรกผมสั้น มันสั้นไปหน่อย เออ ยามาดะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สวยที่สุดในเรื่องแล้วมั้งเออยามาดะฮานะทาโร่ แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบ แบบ กากที่สุดในเรื่องอ่ะเออไม่เชิงกากหรอกมันเป็นหน่วยแพทย์นี่หน่วยปฐมพยาบาลนะผม ก็เลยไม่ค่อยได้ได้แบบก็เลยไม่ค่อยได้สู้รบกับใครอ่ะเออ สำหรับสำทุย สำหรับยามาดะฮานะทาโร่นะ นะครับผม เขาอยู่หน่วยอุโนะฮนะเรสึมั้งถ้าจำไม่ผิด หน่วยเดียวกับ หน่วยเดียวกับป้าอุโนะฮนะเรสึปะ อืมหน่วยเดียวกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง เชื่อไม่ทันกูหรอกนะ และโดนหมูไล่แดะไล่ขิดดาบ <laughs> พอผมดูรอบแรกเฮ้ยผมผมนี่เฮ้ยเลยนะเออดูรอบแรก มีอย่างงี้เลยวะอะไรเงี้ย โอเคครบ ครบอันนี้พอดี ห้าร้อยมั้ง ห้าร้อยเป๊ะสามพันห้าร้อยแล้วผม ยังเหลือเพชรที่ผมยังไม่ได้จากตัวละครอีกห้าสี่ห้าตัว ก็น่าจะเกือบก็น่าจะเกือบสี่พันอยู่อะเออ นอกนั้นก็ไปเล่นเนื้อในโหมดเนื้อเรื่องเก็บเพชรเอา ให้มันครบสี่พัน และผมจะมาเปิดกาชาตู้พันปีให้ท่านผู้ชมได้ดูสักพันนึงแล้วกัน อยากได้ไอเซน ไอเซนอยู่ เออ ยังไม่ทันได้ใช้เลย partner แม่งตีตายก่อน ผมไม่ได้กดออกเลย โอเคก็หลักๆประมาณนี้เลยสำหรับยามมาดะฮานะทาโร่ร่างนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะ สำหรับเขาคนนี้เนี่ย ขนาด skill ability อะไรของเขายังไม่ค่อยมีเลย ก็เป็นตัวละครที่แบบ ทำมาเพื่อแบบ ทำมาเพื่อแบบให้มันมีอ่ะเออให้มีทุกตัวละครในเกมนี้นะ ทำมาเพื่อสะสมโดยเฉพาะมั้ง หรือเปล่า โอเคนะครับก็มีประมาณนี้เลยสำหรับยามมาดะฮานะทาโร่ร่างนี้ถ้าใครชื่นชอบแบบคลิป รีวิวแบบรีวิวตัวละครพวกนี้ก็อย่าลืม ขอกันมาได้นะขอกันมาได้นะผม ว่าอยากให้รีวิวตัวอะไรนะ ซึ่งผมก็มีเยอะมาก เยอะมากเลย เนี่ย มีกี่ตัววะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน น่าจะมีประมาณ ร้อยสองร้อยสองร้อยกว่าตัวนะเออสองร้อยกว่าตัวแหละ เยอะโคตรอะ ผมเพิ่งทำไปสามสิบ สามสิบกว่าตัวนะ <laughs> จริงๆมันรวมมันรวมกับไอ้พวกตัวละครสี่ดาวนี่แหละไม่นับสี่ดาวนะ น่าจะร้อยกว่า น่าจะร้อยเก้าสิบหรือร้อยแปดสิบไม่รู้ เอาเป็นว่าก็เยอะ ถ้าใครแบบอยากให้ผมทำตัวไหนให้ก็ขอลองขอกันมาได้นะถ้าตัวที่ผมมีผมจะจะทำทยอยทำให้แล้วกัน เนี่ยเออเดี๋ยวผมพามาดูในตู้นี้ก่อนแล้วกันละตู้กาชาตู้นี้ ซึ่งมันเป็นกาชาที่แบบ มันนี่มีในตั๋วแบบตั๋วฟรีมันไม่ออกไง ซึ่งผมจะพลาดได้ไงที่ผมต้องสุ่มไปแล้ว เนี่ย ตู้กาชาเนี่ย ตัวละครหลังตู้จะเป็นไอเซนโซซุเกะในภาคสงครามเลือดพันปีหมดเลย ซึ่ง ตัวละครหลังตู้ก็คือ ซึ่งตู้มันเป็นตัวตู้พันปีใช่ไหมมันตัวละครหลังตู้มันก็ต้องเป็น พันปีหมดเลยนะครับผม แต่เสียดายเขาไม่ใส่อิจิโกะพันปีมา แม่งไอ้เสียคนเสียดายอ่ะน่าจะใส่มานะ เพราะผมชอบอิจิโกะไง อืม แต่ตู้เนี่ยผมสุ่มอ้าว อ๋อไออันนี้คือตู้แยกมันนะตู้แยกของ เอ่อคาเงโรสะ จะมีตัวละครโนโทล่ากับ ไอซาเอโอพาโล ไอหัวชมพูนะ ซึ่งผมไม่สุ่ม ตัวนี้ผมไม่สุ่ม ปล่อยผ่านไปตัวนี้เพราะว่าตัวละครผมมีแล้วนะ ไอ คาเงโรสะกับนอยโทล่าเนี่ยมีแล้วจะสุ่มทำไมล่ะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปสุ่มกาชานะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ไปดูกันด้วยนะครับผม ไปละ